สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดั้มซิ่งครับตอนนี้แมคโครมันหมุนเองครับไม่รู้เป็นไรครับและเราสวิงไม่ได้นะครับตอนนี้ ตัวสวิงไม่ทำงานแล้วมันก็หมุนเองนะครับ
แก้มรถพี่แก้มจะ
ถอยจะตินเต็กได้ถอยไปอีกมันจะโดนรถผมไหมนี่ เอา ดูมันหมุนมาถึงมันหมุนซ้ายมาได้นิดหนึ่งแล้วมันก็หมุนขาขวาไปคืน ฮะล็อก control ก็ไม่หยุดหมุนหรอมันเป็นอะไรครับ เนาะ อ๋อหยุดแล้วเด้ตา
หมดเกลือ อะไรได้
นี่ครับเดี๋ยวเรารอดูกัน แมคโครมันหมุนเอง
เวลาเราให้หมุนมันไม่หมุนเหรอ เวลาเราให้มันจอดมัน
เดี๋ยวโทรหาตัวแก่ก่อน ฮัลโหล แมคโครมันสวิงมาไปแม่แล้ว มันตอนถ้าสวิงมาไปแม่ตอนเราเลิกบังคับปั๊บมันหมุนเองใส่ขวาเองเลยไหม จักแล้วมาเนี่ยครับ <laughs> โทษถามผู้ใดละวันนี้ ตอนนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ต้องคอยดูก่อน <laughs> รอตามสเต็ป
ต้องโล่อยู่บ่ต้องโล่
อี
ไงไม่มาโล่ห้องแต่
รอเอกินข้าวเสร็จยังรอเลย
มันร้อนมั้ง
ครับตอนนี้ก็ สวิงไม่ได้ครับต้องใช้คนสวิงครับนี่ พี่ต้องสวิงก่อน นี่ครับต้องใช้คนสวิงครับ อย่าเพิ่งเอาลงนะ เดินหันไปแล้วเดินไป ดันไม่ไป
ดันไม่ไหวนั่นแหละ
เอาลงก่อน เดินมาก่อน เดินมาให้พ้นให้มันพ้นเนินก่อนรถมันชันน่ะ
ยกมันก็ไหลมึงให้เดินยังไง
เดินมาได้เลยเพราะเอวมันไม่ทำงานหนูมันไม่มีเบรกหนู หน่อย ให้มันเสมอก่อน พี่เลี้ยวมาทางนี้ เดี๋ยว ให้มันเสมอก่อน หน่วยอย่างเงี้ยมันจะได้ดันง่ายอีเชื่อเต็มนี่ อ่ะยก ยกยก พอแล้ว อ๋อหันมานี่บ่ เออหันมานี่นะ <laughs> กำ เฟืองไอตัวไอ้นี่เฟืองสวิงมันขาดนะครับ มันหมุนติ้วๆเลยครับ
ตูนมันพ้นไหมครับนะ
เฮ้ พี่ก็สวิงหันไปดูเองมา <laughs> อย่ายกสูงเดี๋ยวมันฟาด ยกสูงอ่ะ <laughs> รถผม <laughs> ตรง หมอบดิ พอแล้วหมอบหมอบ บอ หมอบแล้วมันกว้าง พอแล้ว นี่แหละ เราจะถอดนะครับนี่ ถอดเฟือง เหมือนของเสียตินนะครับที่ถอด นี่ครับ ถอดเฟืองลดเลย ดับเลย ถอดเฟืองนะครับ เดี๋ยวถอดสายถอดอะไรก่อนครับ ดับเลย ดับ ดับ เอ๊ะ เดี๋ยวก็จะถอดน็อต8ตัวครับเดี๋ยวถอดสายถอดอะไรไปก่อน
หน้าทุ่งเลยเหรอเพิร์ดนะ เป็นจุดรุนนะ
ถ้าพี่ธงออกแรงดึงนิดนึงเมื่อกี้ปุ้งกีราวเลยเนาะ แล้วก็ทำทางไว้ครับนะ
ถอดสายถอดหยังไว้เสาร์แลนไปเมืองแต่เสาร์เลย วันจันทร์พอดี เนี่ยละรถคันนี้ปัญหานี่มีแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์
โอ้สานัดเด็กจะไปช้อปปิ้งเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งไปมือนาก่อนจังไป
อะไรครับ
มือนาก่อนจังไป
โอ้
อัดฉีดนุ่ม10 แพ็ค
ผิดแผนหมดเลยเนี่ย
มือละป๋อง
เกิด
ประมาณจะ
แต่ละอยากกลับตั้ง2 วันแล้วอ่ะ
10 กว่ามือ
โอ้
ก็ได้
ทำอะไร
ตอนนี้ก็ถอดอะไรแล้วครับ เฟืองนี่รูดครับนี่เฟือง เอวเฟืองสวิงครับ หักหมดเลยฟัน นั่นแหละ ก็ต้องถอนครับเดี๋ยวเอาไปอัดตัวนี้ออก แล้วก็สั่งแต่เสื้อครับสั่งแต่เสื้อมัน ตัวนี้ก็ยังอยู่ดีครับ มันรูดหมดครับเพราะวันที่จมอ่ะ น้ำมันมัน ขาด นี่ก็เหลือแต่ถอดครับกำลังไปทำเครื่องมือครับนี่ ถอดมาเปลี่ยนซีลข้างล่างด้วย อะไรจ้ะ
มันไม่อนุเลย
ไม่ใช่พี่ธง
รถผู้ใด
ไม่ใช่ดอกไม่รู้รถใคร
ฮะ รถตะสู้
แต่ซุกนะ ใช่ชื่อตะแก่พูดถึงผมไม่รู้จัก ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอถอดซีลมาแล้วก็เอาไปเทียบ
เรียบร้อย
เฮ้ยอามือว่ะ ECU ชม
ว้า
73ใช้งานนั่น
ว้ารถผมยังอายจริง รถติดอยู่ตรงนั้นแหละว้า
ดูว่ะดูเบิร์ตัดว่ะเบิร์ตัดว่ะ
มาแล้ว
ทำกลงมา กุดลงไฟฟ้าไรหมดด้วย
อู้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 
ของผมยังหมดตัด
เดี๋ยวได้แป๊บได้ไหม
เพลงเหรอ
นิคมทีมเสาห้า
คำคมบนกล่องบล็อกตอนนี้ก็รอถอดรอถอดอะไรอีกชิ้นหนึ่งครับเป็นพวก เศษเฟืองมันหล่นเข้าไปต้องถอดมาเปลี่ยนซีลครับเดี๋ยวเราก็ไปซื้ออะไรตอนนี้ก็ ทำกับข้าวกินกันครับ ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวกินกันครับอันนี้ก็จะย่างหมูนะครับ เพราะว่า นี่เราก็ได้ผัด หมาอ๋อผัดหมูครับ เดี๋ยวไปดูตลาดก่อน ตลาดไฟไหม้แล้ว <laughs> ว้าได้กินนะย่างหมู <laughs> ไม้เปียกเนาะ บอก นี่ครับ นี่ก็บ่อนะครับบ่อนั้นก็เสร็จแล้วครับเหลือแต่เก็บนิดหน่อยบ่อนี้ก็ เพิ่งจะเปิดต้องขนก้อนหินออกนะครับนะก้อนหินลูกรังนะ นั่นนะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม